ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาทำการแยกต้นกล้าผักสลัด นี่ค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดที่เราทำการเพาะจากเมล็ดเนาะ ก็จะเลอะหน่อยนิดนึงนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเราทำการ แยกต้นกล้าหลายอย่าง ก็เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดทีเดียวเนาะ ดู คือเพิ่งจะทำงานเสร็จเมื่อกี้นะคะ ก็เลยจะมาต่อด้วยการแยกต้นกล้า ผักสลัดเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ก็จะแยกใส่ถาดหลุมนะคะ ต้นกล้าผักสลัดเราก็ แยกใส่ถาดหลุม ต้นกล้าพวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะ อันนี้เราใส่เปลือกไข่ถาดถาดไข่แล้วก็เปลือกไข่เอาไว้นะคะ อันนั้นเป็นผักคะน้า ยังเหลืออยู่นะคะเนี่ย ยังแยกไม่หมดเลย เดี๋ยวเราค่อยเอาใส่ถาดหลุม เสร็จแล้วเนาะ เราก็เจาะรูหน่อยนิดนึง การแยกต้นกล้าก็ไม่มีเทคนิคอะไรนะคะ เราก็ แยก ตามสบายเลยค่ะ <laughs> อยากแยกแบบไหนก็แยกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าปกติเราก็จะเอาเมล็ดไปโรยๆ ไม่ค่อยจะได้แบบเพาะแล้วก็มาแยก แต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ จะต้องเพาะใส่ใน ในกระถางแบบนี้เสร็จแล้วเราค่อยมาทำการแยกอีกทีหนึ่งเนาะ มันจะมีต้นกล้าผัก นี่ด้วยนะคะ ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายเขาก็ ปกติเราเพาะต้นกล้าขึ้นช่าย แต่เขาไม่เขาไม่งอกนะ เราก็เลยเอาดินของผัก ดินที่เราเพาะต้นกล้าผักขึ้นช่ายเนี่ย เอามาเพาะ ต้นกล้าผักสลัดต่อเลยนะคะ เขาก็เลยติดมา ถ้าใครไม่ชอบอเพาะ เสร็จแล้วต้องมาแยกต้นกล้าแบบนี้ก็ เอาไปปลูกเลยนะคะ แต่ว่าของเรามันเอาไปปลูกเลยไม่ได้ ถ้าปลูกเลยมันไม่ค่อยจะโตอ่ะ จะต้องมาทำการ แยกต้นกล้าอนุบาลเอาไว้ในถาดหลุมหรือในแก้วก่อนนะคะ ให้ต้นกล้าเขาโตสักนิดนึงแล้วค่อยเอาไปลงปลูก ปกติก็ไม่เคยทำ แต่ว่าปีนี้แปลก ปลูกผักไม่ค่อยโต จริงนะคะ ปลูกผักไม่ค่อยโตเลยปีนี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ แบบว่าเพาะแล้วก็เอามาแยกใส่ในถาดหลุมหรือใน กระถางแก้วอ่ะ พอเขาโตแล้วโตเต็มที่อ่ะ ค่อยย้ายลงปลูกอ่ะ แบบนี้นะคะ ปกติไม่เคยเลย ปลูกแบบง่ายๆโรยเลยนะคะ โรยเมล็ด แล้วก็เขางอกขึ้นมา มีรอดมีตายบ้าง สวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ ก็ ลุ้นกันนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็ต้องแบบใช้ความพยายามหน่อยนิดนึง เพราะว่าเหนื่อยหน่อยนิดนึงเนาะ หลายขั้นตอน เพราะว่ามันคือมันหลายรอบแล้วที่เราโรยแล้วต้นกล้าเขาไม่ค่อยโตนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะดินหรืออากาศ อากาศก็เป็นแบบนี้ทุกปีแหละ แต่ว่า น่าจะเป็นเพราะดินนะคะ ดินในในดินเนี่ยมันมีไส้เดือนแล้วก็เป็นพวกตะเข็บฝอยเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาตรงตรงจุดนี้อ่ะ ก็เลยมันแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ก็ ถ้าเราเอาลงปลูกเลยต้นเล็กๆเขาอ่ะจะโดนพวก ไส้เดือน ตะเข็บฝอยนะคะ ซอนไซทำให้รากเขาฟูเนาะ ก็เลยไม่ค่อยโตนะคะ รอบนี้ก็เลย ต้องมาทำการเพาะแล้วก็เอามาแยกต้นกล้า ปลูกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ เพราะก็ไม่จะเป็นคนที่แบบปลูกผักแบบง่ายๆนะคะ ตามสไตล์ของทัชชาไม่ได้มีแบบ เทคนิคใดๆนะคะ ถ้าพวกที่เทคนิคเยอะๆจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกต้นกล้าที่มีปัญหาเนาะ ก็จะใช้เทคนิคในการดูแลอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องการปลูกผักแบบ แยกต้นกล้าเนี่ย ไม่ต้องมีเทคนิคใดๆเลย เอาแบบง่ายๆนี่นะคะ รอดก็คือรอด บางทีอะ ปลูกเป็นสิบต้นนะ รอดอยู่ประมาณห้าต้นก็มีนะ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ แต่ก็ไม่ท้อนะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ คนรักการปลูกเนาะ อยู่บ้านเฉยๆต้องหาอะไรทำนะคะ อยู่เฉยๆไม่ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวนี้เหลือนะ เหลือเราก็จะหาที่ใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายลงถาดหลุมอีกถาดนึงเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็พามาทำการย้ายต้นกล้า แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็คอยดูการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการของต้นกล้าที่เราทำการย้ายเนาะ ก็ไม่รู้จะรอดสักกี่ต้นนะคะ ช่วงนี้ลมแรงแรงนะที่ Bahrain เริ่มจะเข้าหนาวแล้วเนาะ ลมก็ค่อนข้างจะแรงมากๆ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูผลนะคะ